สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดหัวดอนนะครับอำเภอเมืองจังหวัด นครพนมนะครับผม พาทุกท่านมารับชมนะครับบารมี องค์เจ้าปู่นะครับใหญ่ นะครับ มีเต่าด้วยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาขอพร ทีหลังนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น บอกไม่ถูกทุกคนดูเอานะครับ เป็นหน้าคล้ายๆ เป็นหน้ายักษ์ผสมสิงห์นะครับ นี่นะครับ วัดหัวดอนนะถ้าใครได้มาที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมก็ องค์นี้เป็นองค์ ท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับ พระธาตุเจดีย์ ศรีวลีนาคปรก นะครับอยู่ที่วัดหัวดอนอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม เป็นท้าววิรูปักโขนะ ดูมีพลังมากนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นองค์สีเขียวแบบนี้นะครับ องค์สีเขียวแบบนี้เป็นหน้าขอมนะครับ องค์นี้ไม่ได้ระบุชื่อนะครับ ไม่ทราบว่าคือองค์ไหนนะครับ แต่ว่ามีอยู่ซ้ายขวานะทุกคนอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ มีอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ จำหน่าย เขาเรียกว่ามีจุดบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ผม จุดจำหน่ายบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับด้านหน้าของวัดได้เลย มีทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย ให้เลือกสรร เนาะ นี่นะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับก็จะเป็น อาคารสมเด็จ พุทธาจารย์สนิทชวนปัญโยนะครับ ท่านจะอยู่ที่ ห้องนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับโซนนี้ต้องเป็นวัตถุมงคล ขออนุญาตรับชมหน่อยนะครับ ครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถเข้ามา บูชาได้นะครับเป็นเหรียญแล้วก็ นี่พุทธรูปนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็น ร้านค้าแล้วก็จะเป็นองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีอยู่3องค์นะครับอยู่ด้านซ้ายมือ นี่นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีคลิปสวยๆสถานที่สวยๆเดี๋ยวผมพาไปนะครับผม นะครับ นะฮะ อันนี้อาจจะสว่างไปนิดนึงเนาะทุกคน ขอปรับแสงหน่อย โอเคเนาะอย่างนี้ดีกว่าเนาะจะได้แบบไม่ เอ๊ะเดี๋ยวนะทุกคน ตอนนี้ซูมใช่ไหมครับ เปิดให้มืดหน่อยเนาะ ท่านอาจจะชอบแบบนี้นะ โอเคครับผมไม่เป็นไร นะครับโอ้องค์นี้เป็นปางเทพนะครับ หล่อมากนะทุกคนนี่ นะครับ อาจจะดูสว่างไปนิดนึงนะทุกคนมันจะ นี่นะครับ ทุกคนสามารถมามัดด้ายแดงได้นะครับ นะครับ รู้สึกแบบ สวย นะครับ องค์นี้ก็จะเป็น หน้ายักษ์นะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหน้ายักษ์เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับแล้วเราไปที่โบสถ์กัน นะครับ บริเวณวัดร่มรื่นนะครับผมว่าน่ามาเที่ยวมากนะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวผมพาไป ตรงบริเวณนี้จะเป็นพระนาคปกนะครับ พระนาคปกอยู่ด้านในนะ พระนาคปกอยู่ด้านในนะครับ นี่นะ เป็นรูปพระอาจารย์อยู่ตรงนี้ นะโอเค แบบนี้นะครับ สวยงามนะครับสวยมากๆเลยนะครับผม นะครับ จะมีเทวดาด้วยนะตรงนี้ มีเทวดา รายล้อมอยู่ รอบๆโบสถ์นะครับ นะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับท่านใดที่ ผ่านมาจังหวัดนครพนมสามารถ เข้ามา ขอพรที่วัดหัวดอนนะครับ ไหว้พระใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองนะครับหาง่ายนะครับเป็น สถานที่สะดวกสบายเนาะ เรามีจุดตรงไหนบ้างเราพาไปรับชมกันเนาะนะครับ ถัดเข้ามาด้านในนะครับก็จะเป็น อันนี้ด้านหน้าโบสถ์นะครับก็จะ มีองค์พระแม่ธรณีองค์ใหญ่อยู่ด้านหน้า นะครับสวยงาม นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีองค์ปู่อยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับ องค์ โอเคนะ ตรงนี้มีขันน้ำมนต์ด้วยนะครับ พระแม่ธรณีพลิกชีวิต วัดหัวดอน แล้วก็คำไหว้พระแม่นะครับ นะเมติประสิทธิเมลาภา ประสิทธิลาภา นะครับ พระนาง ศรีเกตนาคเทวีนะครับ ตรงนี้ เป็นพระนางศรีเกตนาคเทวี พระแม่ธรณีสีทองมากนะครับ จริงๆแล้ว สีออกทองสวยนะครับ นี่เราปรับแสงให้ทุกคนได้ดู มันก็เลย องค์ท่านจะเป็นสีทองอร่ามเลยนะครับทุกคน ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็น ซุ้มนะครับ มีนาคขอมอยู่ตรงนี้ อยู่ซ้ายขวานะ นะครับ มีองค์ พญาครุฑตรงนี้ด้วยนะครับ เป็น พระราหูทรงครุฑนะครับ คือถ้ามาวัดนี้แล้วมีครบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพญานาคพญาครุฑไอ้ไข่นะครับ อยู่ด้านหลังแล้วก็เป็นพระแม่ธรณีพระพิฆเนศนะครับ รวมครบจบในที่เดียวนะครับ อันนี้เป็นคาถาบูชาองค์พญาครุฑ นะ คะรุปิจะกิติมันตังมะอะอุโอมพญาครุฑรุดแล้วรวยนะได้เงินนะได้ทองนะได้ทรัพย์นะเมตตานะล้างอาถรรพ์นะเจริญนะมั่นคงอธิฐามิ นะครับ สั้นๆแค่นี้นะครับ จะบอกว่าทางวัดเนี่ยมีองค์ พ่อพระศิวะด้วยนะครับ แล้วก็พระแม่กวนอิม อุ้ยลูกหมาลูกแมว
มีทุกอย่างค่ะ
คือตอนนี้ ผมมาครั้งแรก อันนี้เป็นอะไรครับตรงนี้
พระโคดม ต้อง สอบถามพระอาจารย์ได้ชัดเจนค่ะ
อ๋อ เป็นโคนนทินี่ น่าจะเป็นโคนนทิ
ค่ะ
นะครับ
จำไม่ได้
อันนี้เครื่องสักการะบูชาด้านหน้าเหรอครับอ๋อโอเค
ค่ะ บูชาพระนาคค่ะคือขันธ์ห้า
อืม
แต่งเอาบูชาขันธ์แล้วมาไหว้ที่นี่
มีให้บูชาครบเลยใช่ไหมขันธ์ห้าหรือว่าเรามาแต่งเอง
มี นี่มีครบนี่แบบที่เขาเอามานี่แหละค่ะ
อ๋อโอเคครับ โอ้โฮนี่ต้องบอกอันนี้เป็นเสาอะไรครับตรงนี้
ค่ะวางไว้เลยค่ะ เสาหลักบ้านค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขนลุกขนพอง
ฮะ เขาหลัก
เสาหลักบ้าน
สัก หลักบ้าน
หลักบ้านบริเวณ เขตบริเวณหมู่บ้านเนี่ยจะคุ้มครองทุกอย่าง
อ๋อ เคยได้ยินแต่เสาหลักเมืองอันนี้เป็นเสาหลักของหมู่บ้านอ๋อ
จุดนี้คือจุด เสาหลักบ้าน ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ เข้าวันนี้ก็ได้
ก็ อันนี้เป็นมีเสาหลักบ้านของหมู่บ้านณตรงบริเวณวัดนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้
องค์
ทำการเปิดเมื่อวานนี้ยังไม่เสร็จค่ะ
องค์ อาเพิ่งเปิดเมื่อวานเหรอครับ
ค่ะเพิ่งเปิดเมื่อวานนี้
หมายความว่าทุกคนที่มานี่คือมีบุญสัมพันธ์กันหมดเลย
ค่ะ
เนาะ
ค่ะที่ได้ไหว้
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อวาน
ถ้ามีคนเมื่อวานนี้ก็ประมาณเกือบ300คน ค่ะเมื่อวานนี้
ผมไปพระธาตุพนม
อืม
วันนี้มาตรงนี้
อืม
อืมโอเค
แต่ยังไม่สำเร็จต้องได้ปูกระเบื้องก่อนค่ะค่ะค่ะ
อันนี้เดี๋ยวก็จะมีองค์เทพมีอะไรมาเพิ่มเติมใช่ไหมครับอืม
อ่าค่ะคือท่านทำพิธีเอา วัน
แต่ ผมว่า
วันเลิกดี
ลูกสูงกว่าพ่อนะ <laughs> แต่ว่าจริงๆเดี๋ยวถ้าอาจจะมีการตกแต่งใหม่เออเปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่เนาะ
ค่ะยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ค่ะอืม อืม
ครับผม แต่
ยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่
ด้านหลังตรงนี้เป็นอะไรครับตรงนี้ห้องอะไรครับ
อืม
ตรงด้านหลัง
เป็นศาลาศาลาคือการ
ศาลาทั่วไป เวลาเขา
ทั่วไปทำบุญ
อ๋อทำบุญวัน
ทำบุญตักบาตร
วันสำคัญอะไรอย่างงี้เนาะตักบาตร
ค่ะ วันพระวันนี้แหละค่ะเป็นศาลา
ครับ ตรงบริเวณนั้นมีเลขธูปให้จุดไหมครับบริเวณ มีเลขธูปให้บูชาไหม
มีโอ้มีหน่วยไอ้ไข่นี่ค่ะ
มี อ๋อไอ้ไข่อ๋อโอเค
ของไอ้ไข่ค่ะ
ได้ครับผม
เป็น มันแต่ละโซนค่ะ
ต้องขอไอ้ไข่เนาะ
โซนทางโน้นคือ
ครับ
อัญญาทับทิม
อืมอันนี้ก็
ไปเจอหรือยัง
ยังครับเป็นอ้าวไม่ใช่พระแม่กวนอิมเหรอครับ
อ่า นี่เข้าไปอีกหนึ่งที่เข้าไปเนี่ย
องค์ใหญ่ใช่ไหมหรือยังไงครับ
องค์เป็นรูปเหมือนของท่านอยู่
เป็น
ข้างบนก็เป็น
อะไรนะครับพูดใหม่
ทับทิม
เจ้าแม่ทับทิม
อัญญาทับทิม
อัญญาเป็นพญานาคหรือยัง
ไม่ ท่านเป็นนางไม้
พอว่างไหมคะพาไปนิดหนึ่งได้ไหมคะ เรียนเชิญพาไปดูหน่อยค่ะ
รองเท้าใส่ไม่สะดวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญ คุณแม่นะครับทุกคนตอนนี้ อันนี้ผมลงวิดีโอไว้เผื่อไว้ลงยูทูบนะครับ เป็นแม่นางไม้
ค่ะ
หมายความว่าแม่นางไม้นี่ขอพรได้นะ
ได้ค่ะได้ทุกอย่าง
แม่ ผมเรียกคุณพี่ว่าแม่แล้วกันเนาะ
แล้วแต่สะดวกค่ะ
คือจะบอกว่าแม่เมื่อวานจะเล่าอะไรให้ฟังเมื่อวานน่ะไปที่พระธาตุพนมบังเอิญได้เข้าไปตอนกลางคืนเนาะ
อืม
แล้วมันเงียบมาก มีโต๊ะบวงสรวงอยู่โต๊ะหนึ่งเขาอัญเชิญ
อืม
องค์พญานาค
นี่ขนลุกเลย
ปรากฏว่า ท่านมาผ่านผมเฉยเลยแม่
อืม
คือด้วยความที่เรา จิตของเราสงบอ่ะมันเป็นช่วงที่มันเงียบสงบ แล้วท่านมาโอ้โห แม่ฝนเห็นไหมพูดไม่ได้เลยฝนตกเลยเนาะ สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ มา พามาที่
ยังไม่ได้จุดท่านเลยวันนี้นะ
แม่นางไม้อัญญาแม่ทับทิมชื่อท่านอัญญาแม่ทับทิมใช่ไหม
ไม่มีพลัง อันนี้ป้ายของท่าน
เนี่ยครับป้ายนะครับ ตอนนี้ฝนลงเม็ดนะครับทุกคนก็คือแบบ ทุกคนให้ดูสวยมากนะครับ ท่านให้โชคไหมครับแม่
ให้ค่ะ
แม่อยู่ที่นี่ไหม โอเคอันนี้แม่ก็เดี๋ยวให้ดูแม่นะครับก็ทุกคนมา ก็มาทักทายคุณแม่ได้เนาะโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเรา จุดธูปให้แม่จุดธูปเนาะโอเค แต่ผมยังไม่ได้ไหว้เลยเดี๋ยวผมทำวิดีโอก่อนเนาะ อันนี้ใช้ธูปกี่ดอกคะแม่
7ค่ะ
7 ดอกนะครับเป็น ไหว้
วันนี้ยังไม่
แม่อัญญาทับทิม
มีเวลาเลยแต่ปกติจะมาจุดธูปให้ท่านตลอด
นะครับ ถ้าทุกคนได้มาเนี่ยโอ้โหแบบแม่ท่านสวยมากนะครับ
จุดทุกวันเลยแหละแต่วันนี้นะมันแขกเยอะ
คือผิวท่านจะออกแดงๆเนาะออกชมพู ชุดไทยเนี่ยสามารถถวายได้นะทุกคน
เขาสำเร็จค่ะ เขา มากล่าวมาบนมาขอพรเขาสำเร็จเขาให้
ชุดสวยมากนะครับ
ชุดนี้เป็นของลูกชายค่ะ
ฮะ ของลูกชายแม่เองอ๋อ
เขาสำเร็จ
แม่ลูกชายแม่เป็นเหมือนผมไหม
เนี่ย
โอเคนะครับต้อง อันนี้เป็น
เขาเพิ่งกลับเมื่อวานนี้
ศาลของท่านเนาะเป็นศาลที่ท่านอยู่นะตรงนี้ โอเคเนาะ
ญาติ เด้อขอพรเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดบารมี ให้คนได้มากราบมาไหว้ ทั่วไปขออันใดก็ให้ได้สำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะเจ้าค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างขาดบ่ได้คือความสวยเด้ออัญญาทับทิมให้สวยเหมือนอัญญาทับทิมตลอดไป สาธุ
สวยรวยแล้วก็ฉลาดด้วยนะ
สวยรวยทรัพย์ ขอเพิ่นตลอด
ก็ให้ตลอดเนาะ สาธุนะครับผม
แม่เป็นหลานของเพิ่น
อ้าวเหรออ๋อเหรอแม่ ก็คือว่าหมายความว่าเวลาแม่ทำบุญแม่ก็ถวายบุญให้กับท่านด้วยอย่างงี้เนาะอืม
อยู่ ตลอด นี่คือลูกชายมาถวาย เมื่อก่อน
อ๋อ แม่ก็คือว่าผมปกติผมซื้อหวยลาว รบกวนแม่ขอให้ได้ไหม
ไม่ค่ะ
เราขอเองได้เนาะ
ขอเองค่ะแล้วแต่บุญบารมีของใครมัน
ก็คือเดี๋ยวเอาธูปที่นู่นมาเราก็มาจุดขอได้เนาะ
ค่ะ เพราะว่าแม่ไม่ชอบหวย
อ๋อแม่ไม่ชอบหวยแต่เราขอได้ใช่ไหม
ก็ได้
อ๋อโอเค
อันนี้เอาบุญใครบุญมัน
ครับคือนี่แหละก็คือแบบ คือถ้า คนที่เขาแบบทำบุญอยู่แล้วเวลาเราจะสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันง่ายไงครับถูกไหมเออเนาะไปแม่อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมครับ
ค่ะเจ้าแม่กวนอิม
เดี๋ยวลูกมานะพระแม่ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นพญานาคแต่คือเป็นแม่นางไม้ใช่ไหมโอ้ทำไมสีแบบ ใครเป็นคนออก
สีดูดซับพระอาจารย์หมดทุกอย่าง
อ๋อเหรอ ป๊าด
เป็นสีดูดซับ
ผมเพิ่งเคยเห็นสีนี้นะแม่
<laughs>
ทุกคนคือจริงๆแล้ว
แล้วก็ ใหญ่ในที่สุดในเขต
คือจริงๆอ่ะ กล้องผมมันแบบมันแบบฟ้าด้วยแล้วมันก็เลยเป็นอีกสีหนึ่ง
อ่า
แต่จริงๆอ่ะสวยสวยมาก สีดูดซับ
สีดูดซับ
หลังคาก็คล้ายๆกันเลยนะครับสีออกคล้ายๆกัน
ค่ะ สีดูดซับ
นะครับ แล้วถ้าสมมุติต้องมาวัดนี้ วัตถุมงคลที่เขานิยมบูชาเป็นตัวไหนครับแม่
เป็นของพระอาจารย์
เป็นเหรียญท่านหรือว่า
เป็นเหรียญของท่านค่ะ
อ๋อ
มีทุกรุ่น รุ่นแรกคือสมเด็จนางพญาศรีสมพรก่อน
อะฮะ
สงสัยจะหมดแล้ว
อ๋อเหรอครับ
รุ่นแรกเลยค่ะขึ้นไหว้สมเด็จนางพญาก่อน
รุ่นแรก
เดี๋ยวแนะนำพาไป
อ๋อโอเคไปค่ะแม่ค่ะโอเคเดี๋ยว
กราบไหว้ก่อน
อันนี้คือสำรวจก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอันนี้อะไรข้างในตรงนี้
คือ จำลอง
จำลองอ๋อแต่ข้างบนนี่คือของจริง
เปิดค่ะ
โอเค เราทิ้งแฟนให้เดิน survey ไปก่อน
<laughs> โอ้ยสุดยอดเนาะ
<laughs> เพราะว่าอันนี้ก็คือต่างคนต่างลงช่องไงพี่ป้าแม่แล้วผมอ่ะเพิ่งมาลงแต่เขาอ่ะลงได้2-3
ค่ะ
ปีละ
อ๋อ
นะครับ อ๋อ โอ้โหแบบ สวยงามมากนะครับ ไป แม่ โอ้โหมีพญานาค อันนี้คือเป็น
ประตูดูประตู
ประตูใช่ไหมเดี๋ยวผมเช็ดก่อนเท้า
ดูประตู นี่ประตูนี้ สังเกตดูประตูนี้
อันนี้คือพระแม่โสมาใช่ไหมพระแม่อุมา
โอ้ยลูกลงไปลงไป
ทำไมเขียนว่าพระแม่อุมาครับ ทุกคนมันมีนัยยะนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้
ไปไปไปลงไป
พระแม่
ลงไป
อันนี้พระแม่ลักษมีนะ อ๋อก็คือว่าท่านสามารถแต่งเป็นชุดขอมอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะ นี่คือ
แม่ฝากผมแม่ถือเฉยๆได้เนาะผมฝากนะ เดี๋ยวผมไหว้ก่อน ครับผม โอเคแม่ ยังไงนะแม่พูดด้วยไม่เป็นไร
องค์สมเด็จนางพญาศรีสุนทรนะ พระพี่
องค์ไหนครับพระพี่
องค์กลางค่ะ
อ๋อ
นั่นคือ องค์กลาง องค์จริง
นะครับอนุญาต
ขออนุญาตเด้อสมเด็จนางพญาศรีสุพรเพิ่นมาถ่ายเผยแผ่บารมีของ สมเด็จนางพญาศรีสมพรค่ะ
ให้คนได้รู้จักนะครับผม
อันนี้ องค์แท้อันนี้จำลอง
พระนางพญาศรีสมพร
ศรีสมพร อันนี้คือเป็นรูปของปู่ศรีสุโธ
อันนี้เหรอ
ปู่พญานาค
ครับ
ปู่อือลือราชา สัตนาคราช
เป็นลูกสาวเหรอครับ
ปู่ องค์ประกอบ
ฮะ
ศรีสัตนาคราช
ยัง
นาคนะ รูปปั้นนาคนะ
อ๋อเป็นรูปปั้นนาคอ่ะองค์กลางนี่คือองค์ไหนครับ
คือองค์กลางคือสมเด็จ ปู่อือลือ
ปู่อือลืออ๋อจะสีแบบนี้ออกดำ ดำทองใช่ไหมอันนี้ออกเขียวนะ เป็นอันนี้เป็นปู่อือลืออันนี้ปู่ศรีสุโธแล้วก็องค์นี้เป็นปู่ศรีสัตตะ
ปู่ศรีสุโธ ปู่ ศรีสัตตะอันนี้
นาคราชนะ แล้วถามนิดหนึ่งแม่ก็คือว่าสมเด็จพระนาง
พญา
พญาศรีสมพรนี่คือเป็นชื่อของ พระหรือชื่อของอะไรครับ
ชื่อของพระ
พระองค์นี้เลยใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะ พญาศรีสมพร
อ๋อพระนางเป็น
พระนางเป็นพระลูกหญิง
อ๋อเป็นพระหญิง
ค่ะ
อ๋อผมก็ว่าผมก็คือว่าในความคิดของผมก็คือพระถ้าจะเป็นผู้ชายอย่างเดียวตกลงคือเป็นพระ
ลึกซึ้งมาก เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงนะครับทุกคนอ๋อโอเค อ๋อเป็นพระนางพญาศรีสมพร ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือ อันนี้ล่ะครับอันนี้ก็เป็นพระนางเหมือนกัน
รูปจำลอง
อ๋อเป็นรูปจำลอง
เป็นรูปจำลองอันนี้ อันรูปจริงอันนี้เป็น รูปจริงอันนี้จำลอง
อันนั้นก็จำลองเหมือนกันอืมโอเคแม่
ค่ะ นี่คือเป็นน้องพระน้องจริง
องค์ไหนเป็นพระพี่ครับโอ๊ยอุ๊ยตาย
เกือบ
องค์ไหนพระพี่แม่
พระพี่องค์นั้น
องค์กลางอันนี้พระน้อง
จ้ะ พระน้อง
พระน้องอยู่ข้างหน้าเนาะ
พระไทยอับซ้อนน่ะ
อืม แล้วที่นี่ที่เขามาเขาทำอะไรบ้างที่แบบให้มันปังมันอะไรก็เห็นมีไปอาบน้ำมนต์
ส่วนมากแต่ก่อนพระอาจารย์ยังไม่เปิดนะ จะมาไหว้สมเด็จนางพญาศรีสมพร มาขอพรบางคนก็บนบาน บนเขาสำเร็จเขาก็มาถวาย แล้วแต่เราจะบนอะไร
อืม อย่างที่เขามาทำอะไรที่กุฏินี่คือเขามาทำอะไร
เขาส่วนมากนะจะมาหาพระอาจารย์คืออาบน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์แล้วก็ปิดทอง
กับเจิมมือเจิมหน้าผาก
ก็คือปิดทองเหมือนพี่คนนั้นไหมเมื่อกี้ที่เราเห็น
ค่ะ เพิ่งทำลงหน้าทองลงน้ำมันสาลิกานะ
อ๋อคือ ปัจจัยก็คือแล้วแต่เราศรัทธาหรือว่า
ปัจจัยเนี่ยขันครูบาอาจารย์เริ่มต้นจาก99 บาท
อ๋อ ก็คืออาบน้ำมนต์ได้ตลอด
ได้ตลอดอาบน้ำมนต์ถ้าท่านไม่มีกิจนิมนต์
แล้วก็มี ลง หน้าทองเหรอครับพี่
ลงหน้าทองก็อีกนะอีกหนึ่งขัน
อืม อ๋อโอเค
อย่างละขัน
ครับ
ถ้าเราทำ ครบเซตเนี่ยคือประมาณ 5-6 ขัน
โอ้โฮ
เจิมโทรศัพท์แล้ว
ก็ได้แบบเขาเรียกอะไรนะ
แต่เราจะทำนะ
อ๋อเจิมโทรศัพท์ก็ได้
ค่ะเจิม
อันนี้ลูกหมาใครครับนี่
ของพระอยู่ที่วัดนี่แหละค่ะ
อ๋อ อุ้ยตายป้ามันหลุดแล้วเนี่ย
อืมมันชำรุดแล้วอืม
เนาะต้องระวัง เห็นไหมเนี่ยน้ำมนต์มาละนะครับอุ้ย
อืม คุณระวังลื่นนะคะ
คน ไม่มันเป็นขั้นแม่ระวังด้วยมันเป็นขั้น
อืม
โอเคอันนี้เป็นองค์จำลองเนาะโอเค นะครับแล้วก็เดี๋ยวมี
แล้วเข้าหาไอ้ไข่
ไอ้ไข่นะครับ
เข้าหรือยัง
ยังครับเดี๋ยวไปดูไอ้ไข่ตรงนี้ก็น่าจะศักดิ์สิทธิ์แหละว่าอยู่ในวัดอย่างนี้
โอ้ไอ้ไข่ละมาก่อน
จริงเหรอครับมาดั้งเดิมเลย
มาสมเด็จนางพญาต่อมาก็ไอ้ไข่ไอ้ไข่อยู่ประมาณได้ปี2
อ๋อ ครับ
ปีก็โควิดลง
เราขออนุญาตเข้าไปได้ไปไหว้ก่อนได้ไหมโอเคครับผม
ได้เลยค่ะ
มา สวัสดีนะทุกคนนะครับ เรามาโอ้ทำไมมีตั้ง3องค์เลย
นี่เลย
องค์ไหนองค์แรกครับเนี่ย
นี่คือไข่
ขออนุญาตเด้อไข่เด้อ
อันนี้ตีเพชร
อ๋ออันนี้คือไอ้ไข่องค์นี้นะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นน้องตรีเพชร
ค่ะ น้องตีเพชรขอโชคลาภได้ทุกอย่าง
กุมารตรีเพชร ก็แบบเป็นเพื่อนกันเล่นด้วยกันเนาะอย่างเงี้ยอันนี้เป็นพระราหู
พระราหู
อ๋อ
อันนี้นางพิกุล
ก็นี่ไงจุดเลขได้เนาะขอเลขขออะไรได้เนาะ
ได้ค่ะ ก่อนเลยค่ะ ไปบูชาเลขอันทูบเลข
ครับ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวอันดับแรกอ่ะผมว่าจะไปหน้าวัดไปไหว้ปู่วิรูปักโขก่อน
จ้ะ
ครับแล้วก็ค่อยเข้ามาแต่ละจุด
ให้ท่านเปิดก่อน
ใช่ให้ท่านเปิดก่อน
เพราะว่าเราไม่ข้ามท่าน
ใช่ ก็คือท่านอยู่หน้าวัดแล้วเนาะเราจะมาด้านในมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ ไม่ได้ จุดแรกค
ได้ครับผืม
อจุดปู่วิรูปักษ์ก่อนจะแนะนำเขาอย่างนั้นตลอดไป
เนาะ อืม คือผมบอกตรงนะให้ผมอยู่ที่วัดทั้งวันผมก็อยู่ได้นะ แม่อยู่ได้ไหม
ได้
เออเนาะคือแบบมันอยู่แล้วมันแบบสบายใจมันเย็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่ได้ทั้งวันอ่ะ
แต่ช่วงฝนมันไม่ค่อย
ครับ
จะสะอาดเท่าไหร่เนาะทำแล้วก็ฝนก็ตก
แต่ว่าก็ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นวัดธรรมดาแต่ก็มีนักท่องเที่ยวมาอยู่ถูกไหมก็มีมาเรื่อยๆเนาะลูกศิษย์ลูกหาในโบสถ์เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในโบสถ์เนาะแม่ครับผมโอเคเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูในโบสถ์นะก็
ได้เลยจ้ะ
พระประธานในโบสถ์นะครับ นี่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อ นี่นะครับ เราได้เจอกับแม่นะครับพูด โอเคเดี๋ยวเราจะขอพรตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ อุ้ย ขอประทานโทษนะครับ นี่นะครับโอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ